คริสตศักราช 1750 มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ประเทศอังกฤษ เป็นการเปลี่ยนแปลงการใช้แรงงานมาเป็นเครื่องจักร ผลจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม เปลี่ยนอังกฤษเป็นชาติที่มั่งคั่งที่สุดในโลก หมู่เกาะเล็กๆ ได้แผ่อำนาจไปทั่วโลก ก่อให้เกิดการต่อสู้ระหว่างระเบียบโลกเก่าและใหม่ อังกฤษควบคุมการค้าโลก และกลายเป็นจักรวรรดิเรืองอำนาจพร้อมที่จะท้าทายประเทศที่ใหญ่กว่าถึง 40 เท่า ชาติที่หลีกเลี่ยงความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรม ประเทศจีนมีประชากรมากกว่า1 ใน 3ของประชากรโลก เป็นเจ้าของวัฒนธรรมอันเก่าแก่ มีเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีตลาดแรงงาน ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้ชาติตะวันตกสนใจที่จะทำการค้ากับจีน และใช้จีนเป็นแหล่งระบายสินค้า ประเทศจีนมีลักษณะที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ อยู่ทางทิศตะวันออกของทวีปเอเชีย ทางทิศตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก พื้นที่ทางตะวันออกติดกับประเทศเกาหลี ทิศเหนือติดกับประเทศมองโกเลียและรัสเซีย ทิศตะวันตกติดกับประเทศอินเดียเนปาล ทิศใต้ติดกับประเทศพม่า ลาว เวียดนาม เพราะเหตุนี้เองจึงนำจีนไปสู่สงครามการค้าที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
ครับ เมื่อเอ่ยถึงสงครามครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ ระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตก หลายๆ คนอาจจะนึกถึงสงครามโลกหรือสงครามเวียดนามนะครับ แต่จะหารู้ไหมว่ายังมีสงครามที่สำคัญในประวัติศาสตร์อีกหนึ่งสงคราม นั่นก็คือสงครามฝิ่นระหว่างประเทศจีนและประเทศอังกฤษ
ในยุคสมัยต้นๆประเทศจีน ถือได้ว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีความรุ่งโรจน์ในเรื่องของการค้าขายเป็นอย่างมาก อันเนื่องมาจากความก้าวหน้าทางด้านวิทยาการ การต่อเรือสำเภาและตัวของสินค้าจีนเองที่นำมาขายให้กับต่างแดน ยกตัวอย่างเช่น สินค้าจำพวกใบชา ผ้าไหม และเครื่องลายครามเป็นต้น ด้วยเหตุนี้จีนจึงเป็นที่ถูกจับตามอง และเป็นที่ต้องการคบค้าสมาคมของพ่อค้าชาวตะวันตก แต่ถึงกระนั้น นโยบายการค้าของจีนที่มีอยู่ ก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการค้าการลงทุนของชาติตะวันตกมากนัก นั่นก็คือ ระบบการค้าแบบผูกขาด หรือที่ภาษาจีนแมนดารินเรียกว่าก้งหอง โดยระบบการค้าแบบนี้เองที่เป็นชนวนก่อให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ตามมาภายหลัง ดังที่ได้กล่าวไปในข้างต้นแล้ว ซึ่งก็คือสงครามฝิ่นระหว่างจีนกับอังกฤษ เหตุที่บอกว่าเป็นสงครามครั้งใหญ่ เนื่องจากสงครามนี้ได้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันถึง2 ครั้ง ในยุคสมัยราชวงศ์ชิงของจีน ครั้งแรกอยู่ในช่วงคริสตศักราช 1834 ถึง 1843 และครั้งที่สองอยู่ในช่วงคริสตศักราช 1856 ถึง 1860 เว้นระยะเวลาห่างกันเพียงแค่ 13 ปี
ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นสงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งนะคะ ว่ามีสาเหตุหรือชนวนเหตุมาจากอะไรบ้างที่ทำให้สงครามฝิ่นครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ
สงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นในคริสตศักราช 1834 ถึง 1843 มีสาเหตุมาจากจีนไม่ยอมเปิดประตูการค้าเสรีตามความต้องการของชาติตะวันตกสมัยนั้น จีนทำการค้ากับชาติตะวันตกด้วยระบบการผูกขาด โดยพ่อค้าจีนที่เรียกว่าก้งหองหรือกงหางในภาษาจีนกลาง และจำกัดขอบเขตการค้าขายอยู่ในเมืองกวางโจว ฝ่ายอังกฤษดำเนินการค้าโดยบริษัทอินเดียตะวันออก ขาดดุลการค้าจำนวนมหาศาลให้แก่จีน เนื่องจากนำเข้าใบชาจากจีนจำนวนมาก แต่กลับไม่สามารถขายสินค้าให้แก่จีนได้อย่างเสรี กระทั่งทศวรรษ 1820 บริษัทพบสินค้าใหม่ซึ่งทำกำไรให้งดงาม คือฝิ่น ซึ่งปลูกในอินเดีย ส่งผลให้สถานภาพ การเสียเปรียบดุลการค้าของอังกฤษดีขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากกลายเป็นฝ่ายขาดดุลการค้าให้แก่อังกฤษ รัฐบาลชิงยังตระหนักถึงพิษภัยของการเสพติดฝิ่นของคนจีนในทุกชนชั้น ในปีคริสตศักราช 1837 จึงประกาศห้ามนำเข้าฝิ่น ผู้ฝ่าฝืนมีโทษถึงประหารชีวิต ทั้งผู้ค้าและผู้เสพ แต่ฝิ่นยังคงหลั่งไหลเข้าแผ่นดินจีน ทำรายได้มหาศาลให้ประเทศตะวันตก จนเดือนมีนาคมคริสตศักราช 1839 จีนยึดฝิ่นของพ่อค้าอังกฤษจากท่าเรือในกวางโจว อังกฤษขอคืน แต่ถูกปฏิเสธ ทั้งทางการจีนบังคับให้พ่อค้าอังกฤษลงนามข้อตกลงไม่ค้าขายฝิ่น พ่อค้าอังกฤษปฏิเสธการลงนามนั้น รัฐบาลชิงทำหนังสือถึงสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ถามว่า รัฐบาลอังกฤษห้ามค้าขายฝิ่นในประเทศอังกฤษ ไอร์แลนด์ และสกอตแลนด์ อย่างเด็ดขาด โดยอ้างเหตุผลว่าเป็นการค้าที่ผิดศีลธรรม แต่กลับส่งฝิ่นมาขายในตะวันออก และทำกำไรมหาศาล อังกฤษตอบว่าการที่รัฐบาลชิงยึดทรัพย์สินของชาวอังกฤษเป็นการกระทำที่ไม่ชอบธรรมและขอสินค้าคืน รัฐบาลจีนตอบโต้ด้วยการทำลายลิตรฝิ่นที่ยึดได้ก่อนทิ้งลงทะเล อังกฤษจึงถือเป็นข้ออ้างในการยกกองกำลัง ปิดล้อมชายฝั่งมณฑลกวางตุ้ง รวมถึงฮ่องกง เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อดุลการค้าของอังกฤษเป็นอย่างมาก
ค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบสาเหตุของการเกิดสงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งแล้ว เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า สงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งมีผลที่ตามมาอย่างไรบ้าง
ทบของสนธิสัญญานานกิง ที่จีนจำต้องลงนามเมื่อพ่ายแพ้สงครามฝิ่นครั้งแรก ค.ศ. 1834 ถึง 1843 ทำให้จีนต้องลงนามในสนธิสัญญาในวันที่ 29 สิงหาคม ค.ศ. 1842 ในด้านสังคมที่ร้ายแรงที่สุดคือ การค้าฝิ่นเป็นเรื่องถูกกฎหมาย โดยถือว่าเป็นยารักษาโรคและทำได้โดยเสรี ทำให้สังคมจีนอยู่ในสภาพอ่อนแอ เพราะประชากรจำนวนมากติดยาเสพติด นอกจากนี้สินค้าราคาถูกที่ผลิตจากเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมจากยุโรปหลั่งไหลเข้าจีน ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมสิ่งทอ และก่อให้เกิดปัญหาคนว่างงานจำนวนมหาศาล และต้องจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามเป็นจำนวนเงินมหาศาล ทำการเปิดเมืองท่าให้อังกฤษ ได้มาทำการค้าขายเพิ่มขึ้นอีก5แห่ง ชดใช้ค่าฝิ่นที่ทำลายไป อีกทั้งยังต้องเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตอีกด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้ได้สร้างความบอบช้ำให้จีนเป็นอย่างมาก
ครับ หลังจากที่เราได้ทราบสาเหตุและผลที่ตามมาของสงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งเราก็จะมาดู ว่าสาเหตุของการเกิดสงครามฝิ่นครั้งที่สองเกิดขึ้นได้อย่างไร มีสาเหตุอย่างไรบ้างนะครับ
สงครามฝิ่นครั้งที่สองเกิดขึ้นในคริสตศักราช 1856 ถึง 1860 หรือเรารู้จักกันในชื่อสงครามแอโรเป็นผลมาจากอังกฤษต้องการเจรจาแก้สนธิสัญญานานกิง เพื่อให้ตนได้รับประโยชน์จากการค้าขายมากขึ้น ซึ่งจีนไม่ยอม ชนวนของสงครามมาจากเจ้าหน้าที่ที่จีนยึดเรือแอโรซึ่งเป็นเรือของชาวจีน แต่จดทะเบียนเป็นเรืออังกฤษ และจับกุมลูกเรือซึ่งเป็นคนจีนทั้งหมด 12 คน ด้วยข้อกล่าวหากระทำการเป็นโจรสลัดและลักลอบขนสินค้าเข้าเมือง อังกฤษเรียกร้องให้จีนคืนเรือและปล่อยตัวลูกเรือทั้งหมด อ้างว่าเรือดังกล่าวชักธงอังกฤษจึงควรได้รับการปกป้องตามสนธิสัญญานานกิง แต่จีนปฏิเสธ ขณะเดียวกันบาทหลวงฝรั่งเศสถูกฆ่าตาย อังกฤษและฝรั่งเศสถือเป็นข้ออ้างยกกองเรือมาปิดล้อมเมืองกวางโจว มีรัสเซียและสหรัฐอเมริกาเป็นพันธมิตร จีนพ่ายแพ้อีกครั้ง ต้องลงนามสนธิสัญญาสงบศึก ณ เมืองเทียนจินในเดือนมิถุนายนค.ศ. 1858 แต่การสู้รบก็เกิดขึ้นอีกในปี 1859 เมื่อจีนปฏิเสธที่จะให้อังกฤษตั้งสถานทูตในนครหลวงปักกิ่ง การรบเกิดขึ้นทั้งในปักกิ่งและฮ่องกง ก่อนยุติลงเมื่อชาติตะวันตกบุกปล้นวัตถุโบราณของมีค่าแล้วเผาพระราชวังฤดูร้อนสองหลังคือเชียงอีและหยวนมิงหยวน ช่วงวันที่ 18 ถึง 19 ตุลาคม ค.ศ. 1860 จีนยอมจำนนด้วยเกรงว่าจะถูกบุกยึดพระราชวังต้องห้ามที่ปักกิ่ง โดยลงนามยุติการสู้รบกับอังกฤษวันที่ 24 ตุลาคม ค.ศ. 1860
ค่ะ หลังจากที่เรารู้ถึงสาเหตุของสงครามฝิ่นครั้งที่สองแล้วนะคะ เรามาดูค่ะว่าผลที่ตามมาของการเกิดสงครามฝิ่นครั้งที่สองเป็นอย่างไรนะคะ
มหาอำนาจตะวันตกทั้งสี่ชาติมีสิทธิจัดตั้งสถานกงสุลในนครหลวงปักกิ่ง และกองทัพเรือของชาติเหล่านี้สามารถผ่านเข้าออกแม่น้ำฮวงโหได้อย่างเสรี นักเรียนทราบไหมคะว่าแม่น้ำฮวงโหเป็นแม่น้ำที่สำคัญของประเทศจีน เพราะว่าเป็นที่อยู่อาศัยของคนจำนวนมาก มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ จึงทำให้ประชาชนหรือประชากรอาศัยอยู่บริเวณนี้ ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ชาวตะวันตกสามารถเดินทางเข้าไปยังตอนในของแผ่นดินจีนได้อย่างเสรี และจีนต้องจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามให้กับอังกฤษและฝรั่งเศส อีกทั้งจ่ายค่าชดใช้ค่าเสียหายให้แก่พ่อค้าอัง
สงครามฝิ่นคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกการกระทำที่โหดร้ายจากฝ่ายที่ครอบครองอำนาจผ่านศาสตราวุธ ที่กระทำการปล้นชิงเพื่อสนองความต้องการของตนเองโดยไม่สนใจหรือแยแสความเดือดร้อนของผู้อื่น จีนต้องสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินมากมาย สูญเสียทั้งอธิปไตยในดินแดนของตนเองหรือเรียกว่าต้นแบบอำนาจที่มาจากกระบอกปืน